สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ยังคงมาในชุดเดิม เวลาเดิมฟอร์มเดิมแต่ต้นไม้ต้นใหม่แน่นอนวันนี้เราจะมาแยกครับโคโลคาเซีย หน้ากากฟาโรห์หรือ Pharaoh's Mask นี่เพื่อนๆ แต่ฟาโรห์ต้นนี้เนี่ยพี่เล็กบอกว่ามันเป็นฟาโรห์ พันธุ์สายพันธุ์อเมริกันนะครับเพราะว่าเห็น หลายๆคนที่เอามาขายมันมีหลายสายพันธุ์มากๆนะครับสายพันธุ์ไทยก็มีนะ สายพันธุ์อเมริกันแท้ก็มีอเมริกันเทียมก็มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ต้นนี้อเมริกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เวลาหน้ากากเขาขึ้นแบบนี้แล้วเขาไม่รัดตัวนะครับคือหน้ากากที่ตอนนี้ที่มีปัญหากัน Mister M เห็นพูดคุยกันว่าหน้ากากฟาโรห์เป็นอะไรนะคือเขาจะแบบเนี้ย เหมือนก้อนอะไรสักอย่างแค่นี้นะแต่นี่คือหน้ากากคือหน้ากากเห็นไหมครับเขาก็จะมีฟอร์มของเขามีขอบมีย้วยมีอะไรแบบนี้นี่คือลักษณะหน้ากากฟาโรห์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆแล้ว ก่อนที่เราจะไปแยกลูกเขาเนี่ยเพื่อนๆมาดูลำต้นอีกแล้ว สภาพดินของของพี่เล็กเนี่ยดินในอุดมคติเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะเพื่อนๆนะดูดิครับ นี่คือลำต้นฟาโรห์ โหสองกำมือเลยแหละเนี่ย เนี่ยนะครับสองกำมือเลยทีเดียว นี่คือคุณภาพของดินและคุณภาพของการเลี้ยงฟาโรห์ต้นนี้มีอายุประมาณห้าเดือนนะครับห้าเดือนซึ่งเราแยกลูกออกไป สองสาม รอบละ รอบนี้เราจะมาแยกลูกแบบเขาเรียกว่าอะไรลักษณะลูกที่ขึ้นมาหน้าแบบลายสวยๆแบบนี้นะ ลายแบบจัดๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่ใบใหม่ จัดๆแบบนี้สวยงามมากๆนะครับเราตัวนี้มันมีกี่ต้นหนึ่ง สอง สาม สามต้นเอง กับต้นแม่เขาหน้าตาฟอร์มแบบนี้เลยครับเพื่อนๆมาดู ใบนี้นะครับที่จริงถ้าสไตล์ Mister M จะชอบแบบนี้มากกว่าเพื่อนๆแบบ หน้ากากใหญ่ๆแบบนี้ไม่ชอบให้มันงุ้มมากถ้ามันงุ้มมากมันจะดูแบบเหมือนก้อนอะไรสักอย่างนะมันก้อนอะไรสักอย่างแต่แบบเนี้ย ชอบชอบถูกจริตดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นการ แยกลูกกันเลยนะครับฟาโรห์จะแยกง่ายหน่อยเพราะฟาโรห์เป็นไม้ไหลเนาะเพื่อนๆมันจะไหลออกมาแบบ ประมาณสักอ่าถ้าจำไม่ผิดมีประมาณ ห้าถึงหก ข้อนะครับต่อต่อหนึ่งไหลที่มันยาวออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ยากนะครับตัดไหลฟาโรห์ก็ เขาไหลมาตรงไหนเราก็ตัดแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง Mister M จะไม่ ไม่ตัดข้อเขาเลยนะครับตัดเฉพาะปลายไหลออกไปอย่างเดียวเพราะว่าข้อจะให้ แม่เขาเลี้ยงต่อนี่ นะครับ ก็ขุดขึ้นมาแบบนี้นะฟาโรห์จะค่อนข้างจะง่ายกว่าโมฮิโต้ใน อี พี ที่ผ่านมาเห็นไหมครับ อี พี ที่ผ่านมาเราตัดโมฮิโต้เนี่ย โอ้โห
<laughs> มีไหล
มีไหลมาด้วยเพื่อนๆแถมไหลเลยนะครับ กระเจียวแดงทีเดียวเชียว <laughs> นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ ดูครับสี่ใบเต็มเต็มแบบนี้ นี่ดอลลี่ให้เพื่อนๆดูเลยนะแต่เราจะเอาแค่ สามใบพอนี่แกะออกไป ไม่ต้องเสียดายที่จริงเอาสองใบก็พอแล้วนะเพราะว่า มันชำใหม่เนาะเราเอาสองใบพอเอาโหดๆแบบนี้แหละนะเพื่อนๆคงจะคิดว่าโอ้โหถ้ามันแพงนี่มึงไม่ทำแบบนี้หรอกใช่ถ้ามันแพงนี่มึงไม่ทำแบบนี้นะใครสนใจนะครับห้าร้อยบาทนะทักมาที่ บี เอ็ม Plant นะครับห้าร้อยบาทเอาไปนะ ยังไม่ได้ปลูกเลยเพื่อนๆเนี่ย โมฮิโต้ก็รอคิวนะครับรอปลูก อ่ะอีกสองต้น นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยนะ บอกได้เลยว่าสวยทุกต้นนะครับสวยทุกต้น นี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ต้องค่อยๆนะครับเหมือนจะมีไหลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
รากเยอะมาก
แต่รากฟูมากเห็นไหม อ่าไม่มีครับไม่มีไม่มีไหล อ่ะ นี่ครับ ถ้าถ้าตัดชำนะมันมีหลอดแบบนี้ ไวไวกว่าที่มันไม่มีหลอดครับเพื่อนๆไวกว่า เอาแค่ สะสองใบพอนี่ที่จริง Mister M จะเอาแค่ใบเดียวก็ได้นะ เอาสองใบก่อนนะให้เขาช่วยกันสังเคราะห์แสงก่อน แต่สังเคราะห์แสงมากไม่ได้นะ เหี่ยวหมดนะครับเหี่ยวหมด เหลืออีกต้นหนึ่ง ต้นนี้อยู่ข้างใน ต้นนี้ฟอร์มดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ต้นนี้ฟอร์มสวยสุดใครอยากได้ทักมานะใครอยากได้ทักมานะครับ อืม อืมมาแล้ว ต้นนี้ฟอร์มดีสวยสุดเลย น่าสวยมากนะครับนี่เห็นไหม หลอดใหม่ก็ใกล้จะกลางแล้วนะครับสภาพปลายไหล อ้วนท้วนสมบูรณ์รากคงดีปกติไม่เหมือนโมฮิโต้รากขาดหมด แต่ไม่เป็นไรครับโมฮิโต้นี้ ยังไงมันก็ได้ไปเริ่มใหม่อยู่แล้วแหละนะครับ ก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ สิ่งที่มันแบบมหัศจรรย์มากๆนั่นก็คือ ลำต้นเขากอเขา นะครับใหญ่โตมากๆนะครับใหญ่โตมากๆ confirm เลยว่าดินที่ใช้ปลูกนี่คือสุดยอดมากๆนะครับเอาละครับก็จะใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะครับใครสนใจเอาอีกครั้งหนึ่งนะก็ติดต่อมันกันได้ที่ บี เอ็ม แพนไม้ด่างไม้มงคลนะครับถามมาได้เลยว่ามีต้นไม้อะไรบ้างถ้ามีแบ่งเราก็จะแบ่งให้ถ้าไม่มีแบ่งก็ เราจะหาให้เออนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็เราก็จะหาให้นะครับมีเพื่อนมีพี่ๆหลายคนถามหาอะไรนะช้างเหลือง นี่ช้างเหลืองเราต้นประมาณเนี้ยนะครับ แต่ยังไงครับมาดูโคนเห็นไหม ค่อนข้างจะแก่แดดนะนะครับอ่าช้างเหลืองของเราค่อนข้างจะแก่แดดเห็นไหมไม่ใช่หน่อเดียวนะครับ หลายหน่อด้วยนะ หลายหน่อด้วย อันนี้เก็บไว้ตั้งแม่นะครับ เยอะแยะมากมาย ไม่ค่อยได้ขายสักเท่าไหร่ช้างนะครับ ไม่ใช่ไม่มีคนซื้อนะ เจ้าของเขาไม่ขายนะครับ อ่ะเอาละครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ ฝากกันอีกทีหนึ่งสำหรับช่องทางการติดต่อเรื่องของการซื้อต้นไม้นะครับ บี เอ็ม แพนไม้ด่างไม้มงคลนะครับ ที่เพจเลยนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ